เราจะมาคุยกันเรื่องอนาคตทิศทางของไก่ชนเรานะครับ ในแนวทางของพม่าตัวใดนะครับ ชนะไก่เชิงได้ที่เป็นม้าล่อนะใครได้มีไว้ใครได้ครอบครองนะครับ ผมถือว่าเป็นอัญมณีอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นไก่ในฝันของใครหลาย ๆ คน คิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราทำไก่ออกมาให้เก่งนะครับ ถ้ามันเก่งทั้งฝูงได้นะ บ้านเราอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ ต่อให้อยู่หลังเขานะครับ ก็มีคนไปซื้อ สวัสดีครับ ผมเบิร์ด ส.มีสุวรรณนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง อนาคตทิศทาง ของไก่ชนเรานะครับ ในแนวทางของพม่าไก่แบบไหนนะครับ ที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้เจ้าของเขา ให้ลูกค้า ให้คนซื้อ ให้ผู้บริโภค ก็จะเป็นไก่มาล่อ ไก่พม่ามีเหลี่ยมนะครับ ไก่ พัฒนามาที่ชนะไก่ไทยสวยๆไก่ตัวนั้นสังเกตได้เลยว่ามีมูลค่าแน่นอน พี่น้องวงการไก่ชนนะครับ หรือเซียนเล่นในสนามจะรู้นะครับ ว่า พม่าตัวใดนะครับ ชนะไก่เชิงได้ที่เป็นม้าล่อนะใครได้มีไว้ใครได้ครอบครองนะครับ ผมถือว่าเป็น อัญมณีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราควรเก็บรักษาเหล่ากอสายเลือดพวกนี้ไว้ เพื่อที่พัฒนาต่อยอดไปอีก เพื่อให้ปีข้างหน้าเนี่ยหรือปีไหนๆเนี่ยเราจะมีพม่าเลือดเข้มๆ เอาไว้ต่อกรกับไก่ปากก๋อยหรือไก่ไทยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราวิ่ง การวิ่งหนีการถอดคอการเตะเนี่ย คือมันเขาเรียกระบบป้องกันตัวนะครับ คือมันเป็นไก่ในฝันนะครับของใครหลายๆคน เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าไก่ที่เขาย้ายค่ายกันราคาตัวหลักล้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นม้าล่อนะครับ ม้าล่อตัวนั้นต้องชนะไก่ไทยตัวเก่ง ชนะเดิมพันหลักล้านหลักหลายล้านนะครับ ค่าตัวเขาถึงจะเขาเรียกเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแบบ สุดเพดานอะไรเงี้ยแล้วก็ยอดสั่งจอง ลูกเขายอดสั่งจองฝากผสม เขาเรียกขายพี่ขายน้องขายญาติในฝูงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นไก่ที่เอาไปพัฒนาง่าย ไก่ม้าล่อเนี่ย ไว้สำหรับต่อกรไก่ไทยได้จริง นะครับหนึ่งก็ไก่ไทยเป็นไก่เชิงล็อกมุนมัดกัดตี พอเข้ามาจะล็อกมุนมัดกัดตีม้าล่อก็พาวิ่งมาวิ่งพาวิ่งวิ่งจนเหนื่อยวิ่งเป็นยก2ยก3ยกไก่ไทยก็ไม่ใช่อาชีพที่จะต้องวิ่งตามม้าล่อมันเป็นอาชีพวิ่งวิ่งไปวิ่งมาไก่ไทยหมดแรงก็ม้าล่อก็ย้อนมาตีย้อนมาตี ตัวไหนแผลคมๆปากไวๆถอดคอเก่งๆตีลูกชิดเก่งๆยืนดินดีๆ ผมบอกได้เลยว่า ไก่ตัวนั้น มีมูลค่าแน่นอนนะครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับถามผมว่าพี่ ทำไก่ยังไงดีผมมือใหม่ ผมก็บอกว่าต้องทำไก่ตีสนามจริงได้นะครับแล้วสำคัญเลยเราได้ของแท้หรือเปล่า หนึ่ง ไก่ดีย่อมแพงอันนี้ถูก นะครับแต่ ต้องดูว่าทำไมเขาถึงขายแพงเพราะว่าหนึ่งเขาสร้างฟาร์ม เขาไปซื้อตัวเมียแพงๆกันมานะครับโอเคต้องขายแพงอย่างผมเนี่ย ผมถือว่าผมอยู่ตัว ผมจะขายราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับตัวเมียผมมีตั้งแต่ 2,000 จนถึง 50,000 ก็มีหลายราคานะครับ ก็ต้องดูว่า